มันขึ้นเป็นสตังค์เข้าใจไหมศึกษาธรรมะซะบ้างนะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอะเรียนซะบ้าง
สำหรับประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ เมื่อในวันนี้ในสื่อสำนักงานข่าวต่างประเทศ ซึ่งเป็นสื่อสำนักงานข่าวใหญ่ อย่าง The Sydney Morning Herald ก็ได้มีการเผยแพร่ข่าวที่เกี่ยวข้องกับทางพระราชสำนักไทย ซึ่งก็ยังคงมีความเกี่ยวข้อง และเชื่อมโยงกับการเมืองไทย เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมากอีกด้วย ซึ่งเนื้อหาในข่าวค่อนข้างมีรายละเอียดที่ค่อนข้างยาวมาก โดยข้าพเจ้าจะขอสรุปเป็นเรื่องราวที่ให้พอเข้าใจกันได้ง่าย ๆ ดังนี้ ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะสร้างศัตรูมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ชะตากรรมของตำรวจไทยที่เขาได้ทำคดีค้ามนุษย์ ปัจจุบันเขาต้องลี้ภัยออกมา อยู่ณประเทศออสเตรเลียแล้ว พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ณ ชานเมืองเมลเบิร์น ในขณะที่คุณปวินพงศ์สิริน เขาได้รวบรวมเอกสารในคดีต่างๆ เพื่อขอลี้ภัยหนีออกมาจากประเทศไทย และเรื่องนี้เองก็ทำให้ชีวิตของเขานั้น ได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ในฐานะพลตำรวจเอกปวีณ หัวหอกในการดำเนินคดีค้ามนุษย์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในปี 2558 เขาต้องทำงานอยู่ภายใต้แรงกดดัน จากบุคคลในรัฐบาลทหาร กองกำลังตำรวจ และที่สำคัญที่สุดก็คือสำนักพระราชวังเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาได้ลี้ภัยในเดือนพฤศจิกายนในปีนั้น และ 6 ปีหลังจากที่เขาได้รับสถานะลี้ภัยในประเทศออสเตรเลีย เขาก็ได้เริ่มเอาชนะความกลัว และออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้คนไทยทั้งประเทศตกตะลึง และก็เกิดการโต้เถียงกันในรัฐสภาไทย ผู้ที่ถูกนายปวีณกล่าวหาทั้งหมดได้ออกมาปฏิเสธทุกอย่าง เขารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก ที่ผู้เกี่ยวข้องหลายคนนั้นยังคงยืนอยู่ได้ในตำแหน่งหน้าที่การงาน อย่างมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ค้ำฟ้า ฉันสามารถ ดูแลคนอื่นได้ แต่ฉันไม่สามารถดูแลครอบครัวของฉันได้ เขากล่าวพร้อมเช็ดน้ำตา ฉันรู้สึกว่าครอบครัวของฉันเสียสละเป็นอย่างมาก พวกเขาให้ฉันเดินตามความฝัน ฉันต้องช่วยเหลือผู้คน ฉันอยากจะเป็นตำรวจที่ดี แต่มันยากมาก มันยากมากเหลือเกิน ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมฉันถึงทำในสิ่งที่ฉันทำ ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมีศัตรูมากยิ่งขึ้นเท่านั้น การค้ามนุษย์ของชนกลุ่มน้อยโรฮิงญาที่ได้ถูกกดขี่ข่มเหงจากเมียนมาทำกำไรและรายได้อย่างมากมายมหาศาล ให้กับผู้มีอำนาจของไทย และมีการกระทำเช่นนี้มาหลายทศวรรษแล้ว เมื่อพรรคก้าวไกลได้ยกคดีนี้ขึ้นเป็นหัวข้ออภิปรายในการถกเถียงกันในรัฐสภาไทย เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ผู้นำระดับสูงของไทย และยังรวมไปถึงนายประวิตร วงษ์สุวรรณผู้ที่ได้ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ทั้งหมด แต่พวกเขาต่างก็ออกมาปฏิเสธ และไม่สนใจที่จะฟังมันด้วยซ้ำและจึงทำให้การอภิปรายในครั้งนี้ไม่เป็นผลเอาซะเลย และทันทีที่นายปวีณได้ถูกย้ายให้ออกจากคดีนี้ไป เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าจบคดีนี้เร็วๆสักทีเถอะเด็กๆและสำหรับการเข้ามาของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาทำให้เขารู้ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้เตรียมออกคำสั่งให้มีการสั่งย้ายเขาไปยังศาลชายแดนภาคใต้ซึ่งจุดนี้เขาไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันคือการกลั่นแกล้งและก็ได้เริ่มมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นกับชีวิตเขาแล้ว จากนั้นไม่นานเขาก็ได้รับการติดต่อจากฝั่งนายตำรวจชั้นสูงนายทหารชั้นสูงและยังรวมไปถึงคนในวังเพื่อให้ทางเลือกกับเขาว่าจะเอายังไงต่อไปกับเส้นทางอาชีพตำรวจผู้ซื่อสัตย์เยี่ยงนี้ แต่ไม่ทันจะได้เลือกพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาก็ได้เรียกเขาเข้าไปคุยและบอกว่าคุณไม่มีทางเลือกแล้วลาออกจาก ตำรวจแล้วไปอยู่เงียบๆเถอะ จากนั้นพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาก็ได้ต่อสายถึงอดีตตำรวจลูกน้องคนสนิทอย่างนายจุมพลมั่นไม้ผู้ที่เคยรับใช้ใกล้ชิดราชสำนักไทยมาอย่างยาวนานและเขาก็เคยผ่านประสบการณ์อันเลวร้ายมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเพื่อให้นายจุมพลมั่นไม้ยืนยันอีกทีว่าลาออกแล้วไปอยู่เงียบๆเถอะ ในขณะเดียวกันพลตำรวจเอกจากทิพย์เขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าสำหรับกรณีของคุณปวินนั้นค่อนข้างทำให้ องค์กรตำรวจนั้นเสื่อมเสียพอสมควร แถมเขาอยากจะให้คุณปวินนั้นออกมาพูดตรงๆไปเลยว่าตำรวจคนไหนทำอะไรเอาไว้บ้างส่วนฝั่งคุณจุมพลไม่นานเขาก็ถึงจุดจบในปี 2017 มีข่าวลือแบบลับๆว่าคุณจุมพลนั้นโดนปลดออกจากวังโดนถอดยศเขาทำพฤติกรรมชั่วร้ายต้องติดคุกถึง3 ปีและในปัจจุบันก็ไม่มีใครทราบชะตากรรมของเขาอีกเลย คุณปวินเริ่มรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วเพราะคนที่เคยติดต่อขอความช่วยเหลือเอาไว้ก็ไม่มีใครตอบกลับจนกระทั่งมีคนหวังดีเริ่มบอกกับคุณปวินว่าให้หนีไป คุณปวินน่าจะตกเป็นเป้าแล้วจากนั้นไม่กี่วันต่อมาคุณปวินก็ต้องแพ็คกระเป๋า หนีออกจากประเทศไทยไปสิงคโปร์ก่อนเลยและชีวิตของเขาก็ไปจบลงที่ประเทศออสเตรเลียเขาต้องออกไปเริ่มตั้งต้นใช้ชีวิตใหม่ทั้งหมดและตั้งแต่ที่คุณปวีนได้มาเริ่มงานใหม่ที่ประเทศออสเตรเลียเขาทำงานเป็นอาสาทำความสะอาดโรงพยาบาลทำงานดูแลเลี้ยงเด็กทำงานในโรงงานและงานต่างๆอีกมากมายถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ไม่หรูหราแต่คุณปวีนก็รู้สึกซาบซึ้งกับรัฐบาลและคนต่างชาติที่คอยช่วยเหลือเขามาโดยตลอดอีกทั้งคุณปวีนก็ยังได้ติดต่อกับที่บ้านเป็นประจำและสิ่งที่เขาหวังมากที่สุดก็คือการได้พบเจอกับลูกสาวของเขา อีกทั้งในทุกวันนี้คุณปวีนเขาก็ยังคงจดจ่ออยู่กับคดีค้ามนุษย์ และเหล่าผู้เกี่ยวข้องที่ยังลอยนวลทั้งหมด ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนคนกำลังจะจมน้ำตายแต่มันก็เหมือนยังมีขอนไม้ลอยมาให้ผมเกาะแต่พอคุณปวีณต้องโดนพวกคนในวังมาระรานเท่านั้นล่ะผมพูดได้เลยว่ามันคือจระเข้ โอ้โหซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดังจากสื่อสำนักงานข่าวต่างประเทศเลยก็ว่าได้อีกทั้งในเนื้อหาข่าวนั้นก็ช่างดุเดือดและเผ็ดร้อนยิ่งนักสมกับเป็นสื่อสำนักงานข่าวยักษ์ใหญ่จากดินแดนจิงโจ้อีกด้วยและทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงเนื้อหาข่าวแค่เพียงบางช่วงบางตอนเพียงเท่านั้นและถ้าหากว่าใครอยากจะอ่านเนื้อหาข่าวแบบเต็มๆแบบเจาะลึกเพิ่มเติมก็ไปตามอ่านกันได้ที่ลิงก์ข่าวใต้คลิปนี้เลยและสำหรับประเด็นร้อนนี้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่และก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมผู้มีอำนาจคนเก่าแก่ถึงได้หวงเก้าอี้รัฐมนตรีกันเยี่ยงนี้อีกทั้งก็ยังได้มีการเตะตัดขาสกัดการเข้ามาทำงานของคนรุ่นใหม่กันอย่างเป็นวงกว้างและสำหรับเรื่องราวทั้งหมดนี้ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป มาต่อกันที่หนึ่งประเด็นข่าวร้อนทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้เมื่อในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเขาได้ออกมายืนยันแบบชัดเจนแล้วว่าจะมีการขึ้นค่าไฟครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศไทยในเดือนนี้ และก็แน่นอนว่าข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวที่ใหม่ เมื่อในสื่อสำนักงานข่าวต่างประเทศก็ได้เคยออกมาเผยแพร่ข่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมีการขึ้นค่าไฟครั้งยิ่งใหญ่อย่างจริงแท้แน่นอนโดยได้มีการแจ้งข่าวสารมาจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทย และในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาก็ได้ออกมากล่าวว่า รัฐบาลได้หลักคิดไปแล้วทำอย่างไรให้ประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุดเพื่อเหตุผลความจำเป็นสภาพคล่องซึ่งอาจจะต้องมีสภาพคล่องสามารถที่จะเดินเครื่องไฟฟ้าต่อไปได้ ทุกคนต้องเข้าใจไม่ใช่นำไปพาดหัวข่าวขึ้นเป็น5บาทแล้วหรือ4บาทแล้วแต่มันขึ้นเป็นสตางค์เข้าใจไหมอย่าไปเขียนอย่างนี้ ให้คนเข้าใจผิดแต่ผมก็โอเคมันขึ้นก็ต้องขึ้นแต่ขึ้นจากอะไรก็ต้องไปดูสาเหตุแห่งปัญหาไปศึกษาธรรมะเสียบ้างทุกสมุทัยนิโรธมรรคเรียนเสียบ้างทุกเกิดจากอะไรแล้วแก้ปัญหาอย่างไร ดูวิธีการแก้ปัญหาโนนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาได้กล่าวเอาไว้
นะเพราะนั้นก็อย่าให้ คือทุกคนต้องเข้าใจอ่ะไม่ใช่ไปพาดหัวข่าวเท่าขึ้นเป็นค่าเป็น5 บาทแล้วเป็น4 บาทแล้ว มันขึ้นเป็นสตังค์เข้าใจไหม จะไปเขียนอย่างนี้ให้คนเขาเข้าใจผิด นะแต่ผมก็โอเคละมันขึ้นแต่คือมันต้องขึ้นก็ต้องขึ้น มันขึ้นจากอะไรก็ไปดูสาเหตุไปดูสาเหตุแห่งปัญหา นะ ไปศึกษาธรรมะซะบ้างนะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอ่ะเรียนซะบ้าง นะทุกข์เกิดจากอะไร เราจะแก้ปัญหายังไงวิธีการแก้ปัญหาโน่น
และในส่วนของการขึ้นราคาสินค้าต่างๆได้คุยกับจุรินทร์แล้วอะไรที่จำเป็นก็ต้องไปพิจารณาหารือร่วมกันต้องดูว่าขึ้นเพราะอะไรเท่าไหร่เมื่อราคาต้นทุนลดลงก็ต้องลดลง
การขึ้นราคาต่างๆก็ได้คุยกับทางท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านรองรัฐมนตรีไปแล้ว อะไรที่มันจำเป็นก็ต้องไปพิจารณากันหารือร่วมกันถ้ามันจะจำเป็นต้องขึ้นมันขึ้นเพราะอะไรขึ้นเท่าไหร่แล้วเมื่อราคาต้นทุนมันลงแล้วต้องลดลงตามนั้น ทำนองเนี้ยนะก็กำลังหารือกันอยู่นะในเรื่องของมาม่าจริงๆแล้วเขาขอขึ้นเป็น2 ปีมาแล้วนะก็ไม่ได้ขึ้นให้เขา ดังนั้นต้องไปดูว่าต้นทุนการผลิตเป็นอย่างไรในตรงนั้นถ้าหลายอย่างเราบอกไอ้นี่ก็ลดไอ้นี่ก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นผมไม่ได้เข้าข้างใคร นะผมก็ต้องทำให้ทั้งสองส่วนทั้งประชาชนเนี่ยไม่เดือดร้อนสองคือผู้ประกอบการสามารถประกอบธุรกิจต่อไปได้ไม่งั้นก็เจ๊งไปทั้งคู่อ่ะนะเขาก็ผลิตไม่ได้เขาก็ปิดโรงงานมันก็จบแค่นั้นเองง่ายๆนะผมไม่ได้เข้าข้างใครอยู่แล้วก็ขอเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วกันเนาะ
และก็แน่นอนว่าการขึ้นค่าไฟในครั้งนี้ทางสื่อสำนักงานข่าวต่างประเทศอย่างเช่นบิลจากประเทศเยอรมนีเขาก็ได้เคยออกมาท้วง ติงถึงไฟประดับประดาอย่างโอ่อ่าและหรูหราตามท้องถนนเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของราชวงศ์ไทยซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไร้สาระ และยังรวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยที่จะตามมาอีกด้วย ท่ามกลางความยากจนของผู้คนในประเทศไทยเศรษฐกิจการเงินฝืดเคืองอีกทั้งก็ยังได้รวมไปถึงรัฐสวัสดิการจากภาษีประชาชนที่แทบจะไม่มีมาช่วยเกื้อหนุนทำให้ประชาชนชาวไทยนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เลยทุกอย่างแพงไปหมดค่าแรงก็ไม่ขึ้นพวกเราต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองทุกอย่างและนี่ก็คือคำกล่าวส่วนหนึ่งจากประชาชนชาวไทยและนอกจากนี้ก็ยังได้มีเสียงกลด่าอย่างมากมายจากประชาชนชาวไทยดังนี้ ธรรมะเกี่ยวเอี้ยอะไรกับของขึ้นค่าไฟขึ้นเป็นเพราะพวกเราต้องเข้าใจทุกสมุทัยนิโรธมรรคบะหมี่สำเร็จรูปขึ้นราคาเป็นเพราะเราต้องเห็นใจ มุทิตากับอุเบกขาเข้าใจตรงกันนะ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคค่าไฟขึ้นเกี่ยวอะไรกับมรรคมีองค์8ว่างั้นการขึ้นค่าไฟฟ้ามันเกี่ยวอะไรกับธรรมะไม่เข้าใจจริงๆขึ้นทุกอย่างแล้วบอกธรรมะเอาอะไรมาธรรมะหาเงินก็ยากแล้วนะทุกวันนี้ค่าไฟขึ้นให้ไปศึกษาธรรมะนี่คือวิธีแก้ปัญหาของผู้นำหรือนี่ ธรรมะขึ้นมาเชียวนะฮ่าฮ่าธรรมะก็มา คือธรรมะเกี่ยวอะไรกับค่าไฟวะจะรั่ว ค่าไฟมันเกี่ยวข้องอะไรกับธรรมะและนอกจากนี้อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ได้เคยออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจดังนี้ ประเทศไทยเสียเวลาไป8 ปีแล้วเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากในช่วงที่การแข่งขันทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศมีสูงและเป็นช่วงที่มีความท้าทายอย่างโรคระบาดถ้าเราได้ผู้นำที่มีความสามารถอาจจะสามารถผ่อนผันสถานการณ์ให้หนักเป็นเบาได้แต่เราโชคร้ายที่มีคนอย่างอีประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นนายกมานานถึง 8 ปี มันอาจจะไม่ใช่นายกที่อยู่นานที่สุดในตำแหน่ง แต่มันเป็นนายกที่โง่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่ 8 ปีพอได้แล้ว อีควาย อย่าลากไทยลงนรกไปลึกกว่านี้อีกเลย ลาออกไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแดกเงินบำนาญเถอะพอนะ โอ้โห ซึ่งก็เรียกได้ว่าสารพัดคำวิพากษ์วิจารณ์ และก็สารพัดของการออกมาแสดงความคิดเห็น จากประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก และก็แน่นอนว่าเสียงก่นด่าจากประชาชนชาวไทยในวันนี้ ซึ่งก็แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า พวกเขานั้นไม่พอใจ และพวกเขาก็ต้องการความเปลี่ยนแปลง ที่จะพัฒนาชีวิตของพวกเขานั้นให้ดีไปกว่าเดิม